ล่าสุดยุติบทบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ พลาญชัย โอ พลาญชัย เพชรบ้านแพง พ่อใหญ่ผาน
ครับ
เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางด้านของพระเอกรถแห่เนาะพี่น้องเนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ พลาญชัย เพชรบ้านแพงนี่ล่ะพ่อใหญ่ผานเพิ่นออกมาโพสต์ว่าจังซี่
ครับ
ต่อจากนี้ไปคงบ่มีแล้ว คงไว้เป็นความทรงจำดีๆ ขอบคุณคนที่คอยซัพพอร์ต ก้าวแรกที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ มีพบก็ต้องมีจาก เพิ่นว่า โอ พลาญชัย สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็โพสต์รูปภาพนี่ล่ะพ่อใหญ่ผาน อยู่ด้านหลังเวทีพร้อมกับมาลัยพวงโตนี่ล่ะ เป็นจังใดพ่อใหญ่ผาน บาดที่นี่ FC แฟนคลับก็สงสัยหั้นตั๊ว โพสต์จังซี่แม่นบ่ มีพบก็ต้องมีจากจังซี่แหม แต่ว่าบ่ได้ว่ายุติบทบาทเด้ มีพบก็ต้องมีจาก FC แฟนคลับหลายๆคนสงสัยคือจั่งเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
มีการคอมเมนต์เข้าไปถาม เอ้า บ่ไปต่อแล้วบ่ล่ะ เพิ่นว่า ทางด้านของพระเอกโอ พลาญชัยออกมาตอบ FC แฟนคลับว่าจังซี่พ่อใหญ่ผาน ผมบ่ได้มีปัญหาหยังกับทางวงเด้อครับ ผมแค่อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ พัฒนาเจ้าของเพิ่มเติมครับ เพิ่นว่า แต่บาดที่นี่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
หลายๆคนสงสัย ความสงสัยนี่มันบ่มีที่สิ้นสุดเด้พ่อใหญ่ผานแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะที่เพิ่นสงสัย
แม่น
เพราะว่าเฮาจั่งสิได้คำตอบ
น้อย
อีหยัง
ก่อนสิไปสิมา
เออ
เว้าเรื่องนี้ซะก่อนพี่น้อง
เว้าเรื่องหยังอีกล่ะ
เกิดอีหยังขึ้น
เกิดหยังขึ้น
คือลงหลายแท้
เอ้า มันก็เป็นธรรมดาพ่อใหญ่ผาน เว้าสู่คิดเวการ ผู้เก่าบ่ไป ผู้ใหม่ก็บ่ได้มา การขึ้นการลง บ่แม่นเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อใหญ่ผาน ตอนนี้คือว่ามีทุกวงนั่นล่ะ มีทุกคณะ ขนาดว่าใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้ว ซ้อมก่อน ร้องก่อนลำแล้ว ซ้อมบทซ้อมกลอนแล้ว ก็ยังมีการขึ้นการลง แม่นบ่ บาดที่นี่หลายๆคนสงสัยพ่อใหญ่ผาน สงสัยว่า สงสัยไปอยู่นำพระเอกเข็มแน่ เพิ่นว่า รถแห่ใหม่เจริญศิลป์ เจริญศิลป์ เข็ม กมลชัย
ตั้งแต่กี้เพิ่นอยู่นำกัน
ตั้งแต่กี้เพิ่นอยู่นำกัน
เออ 3 ปี เออ แม่นบ่ล่ะ เออ บัดที่นี่เห็นอ้ายไป น้องก็สิไปอยู่นำอ้ายบ่ เพราะว่าตอนนี้ทางพระเอกเข็มเพิ่นก็กำลังฟอร์มทีมงานอยู่เด้ หมายถึงว่าต้องการศิลปินเข้าร่วมสังกัดนี่ก็อีกหลายคนอยู่วันเถาะ
สามสี่คนพุ้นเด้พ่อใหญ่ผาน เพิ่นว่า
บัดที่นี่ ซักชวนกันบ่ หรือว่าน้องอยากไปอยู่นำอ้ายบ่ติ
มันก็บ่แปลกดอกที่เพิ่นสิสงสัย เพราะว่าเคยร่วมงานกันแม่นบ่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยถามไป มีทุกคำถามจะต้องมีคำตอบ ทางด้านของพระเอกโอ พลาญชัยออกมาโพสต์แล้วพ่อใหญ่ผาน สิ่งที่หลายคนสงสัยทักมาหาผมหลายคน ว่าผมสิไปอยู่กับรถแห่เจริญศิลป์นำอ้ายบ่ ผมขอตอบให้หายข้องใจเลยเนาะครับ ผมบ่ได้ไปอยู่กับอ้ายดอกครับ ผมร่วมทางกับอ้ายจบลงด้วยดี สามฤดูกาล ฤดูกาลต่อไปต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโต ทุกคนมีความฝันแตกต่างกันไป ผมขอให้อ้ายปังๆ งานเข้าหลายๆ ครับ เข็ม กมลชัย เจริญศิลป์ แฮชแท็ก อยู่ไสกะฮักแพงคือเก่า นั่น เป็นจังใดพ่อใหญ่ผาน
เว้าเรื่องลงน่ะลงแล้วล่ะ
ลงแล้ว
ถ้าที่โพสต์ชัดเจนขนาดนี้เนาะ ก็คือลงแท้ เออ แล้วก็บ่ได้ไปอยู่นำพระเอกเข็ม แล้วบัดทีนี้หลายๆ คนจับประเด็นนี้พี่น้อง
ประเด็นใด
ผมร่วมทางกับอ้ายจบลงด้วยดีสามฤดูกาล ฤดูกาลต่อไปต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโต หรือว่า
แนวใดอีก อย่าว่าเด้อพ่อใหญ่ผาน อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเจ้าคิดคือข่อยเด้อ
อีหยังน้อยอย่างนี้
บ่แม่นเพิ่นสิไปเฮ็ดรถแห่อีกซะบ่ แม่นบ่
หลายๆ คน ถ้าสมมุติว่าคันพิจารณาต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโต แม่นบ่ล่ะ ทุกคนมีความฝันแตกต่างกันออกไป หม่องนี้บ่
แต่ว่าคำว่าแยกกันไปเจริญเติบโตเนาะ พ่อใหญ่ผานเนาะ แยกย้ายกันไปเติบโตจังซี่ คำว่าเติบโตมันก็บ่จำเป็นต้องเป็น
รถแห่
เท่านั้น แม่นบ่ คือว่าเปลี่ยนเส้นทางจังซี่แหม เพื่อไปหาประสบการณ์ ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าเพิ่นสิไปรับงานเป็นศิลปินอิสระบ่ เพราะว่าด้วยความสามารถของพระเอกโอ พลาญชัย เป็นพระเอกที่ว่า โอ้ย พ่อใหญ่ผาน พระเอกในดวงใจ พระเอกดาราเด้นี่ข่อยว่า หล่อบ่มีหม่องติแหม เฮ็ดบุญด้วยอีหยังพ่อใหญ่ผาน
คนร้อยเอ็ด
คือหล่อได้หล่อดี คนร้อยเอ็ดเด้นี่แม่นบ่
คนร้อยเอ็ดมักสิหน้าตาดี
เออ เบิ่งพ่อใหญ่ผานเป็นตัวอย่าง
แม่น
แม่นบ่
ผิวนี่ขาวปานไข่ปอก
โอ้ย ปานหยวก
หน้านี่กลมว่าแม่นเหรียญ 10 <laughs> ลูบไข่ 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 แล้วบ่แม่นคนอื่นคนไกลซ้ำเด้
แนวใด
อยู่นี่ แปะๆ บ้านพ่อใหญ่ผานนี่
โอ้ เป็นพระเอกทางจตุแม่นบ่
แม่น อยู่ทางหนองสังนี่เอง
อ่ะ สำหรับพระเอกโอ พลาญชัยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวของพระเอกรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
แม่นบ่ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้ว ฤดูกาลต่อไปบ่ได้ไปต่อกับรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว แยกกันไปเจริญเติบโต แยกย้ายกันไปเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ ว่าซั่น แล้วก็บ่ได้ไปอยู่กับพระเอกเขม กมลชัย
บ่ได้ไปอยู่รถแห่เจริญศิลป์
บาดที่นี่เว้าฮอดพระเอกเขมแล้ว จักหน่อยนะ พ่อใหญ่ผาน จักหน่อยนะ
เอาจักหน่อย
เป็นจังใดคือได้ยินข่าวว่างานเขารัวๆ แท้ รถแห่เจริญศิลป์แหม
สีบ่ทันได้แล้วดีพี่น้อง สียังบ่ทันได้แห้ง งานเดี๋ยวนี้เข้ามาแล้วรัว
ๆ อ้าว หนึ่งในนั้นมีเจ้าภาพทางเฮาพร้อมเด้ พ่อใหญ่ผานติดต่อไปแม่นบ่เป็นวันที่
ครับ
4 มกราคมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับของพระเอกเขม กมลชัย พี่น้องผู้ใดอยากมาพบมาพ้อกัน พ้อพ่อใหญ่ผานแท้แน่นอน พ้อยายน้อยแท้แน่นอน นี่ล่ะอยู่บ้านใกล้ๆ กันนี่ล่ะ เป็นหมู่ของยายน้อย เพิ่นให้ประสานงานให้
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยว หารถแห่ให้แน่ เพิ่นว่าหารถแห่ให้แน่ ก็เลยบ่คิดพ้อผู้ใด คิดพ้อพระเอกเขม กมลชัย พี่น้อง
แล้วลาวเป็น FC ของพระเอกเขมสำเร็จ แต่ว่าลาวบ่ทันฮู้ว่าพระเอกเขมไปเฮ็ดรถแห่
เป็น FC แนวใดติ เพิ่นอยู่ทางเยอรมัน เพิ่น
อยู่เยอรมัน
ยากการยากงาน ตอนนี้มีธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะ ไปพุ้นละ ไปเติบโตอยู่ทางเยอรมัน มีร้านอาหารพุ้นเด้ พระเอก
มาดาม
นี่ละงานเขารัวๆ สำหรับรถแห่เจริญศิลป์ของพระเอกเขม กมลชัยเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจ
ครับ
ส่งกำลังใจให้เพิ่นงาม ช่วงนี้สิเห็นเพิ่น ลงโซเชียลรัวๆ ตัวพ่อใหญ่ผาน
ผู้ใด
พระเอกเข็มนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ยังรักษาการตำแหน่งผู้จัดการรถแห่ของสาวน้อยอยู่เด้อพี่น้อง
ผู้จัดการอยู่
จนกว่าจะมีผู้จัดการใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนยังรักษาการอยู่ว่าซั่นเถาะ
ครับ ผู้จัดการลง พระเอกโอลง ลงไปสองแล้วสำหรับรถแห่ อันนี้เฉพาะรถแห่เด้
ของสาวน้อย
ของสาวน้อย ก็บ่ใช่ปัญหา คนเก่าไป คนใหม่มา พี่น้อง คนเก่าบ่ได้ไป คนใหม่บ่ได้ขึ้น คือว่านั่นล่ะ เป็นกำลังใจให้ แม้นสิไปอยู่ไสก็ตาม ในฐานะ FC แฟนคลับ เฮาก็สามารถติดตามผลงานของเพิ่นได้ คือเก่าเหมือนเดิม ตอนนี้พระเอกโอพี่น้อง เป็นตาอยู่คือหยัง
เป็นจังใด
เฮียนลาว
แนวใด
ลาวเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
อบอุ่นแนวใดพ่อใหญ่ผาน
ลาวอยู่ใกล้หน้าเตาตลอดเลย ข้อยเห็นลาวปิ้งเห็ดไข่อยู่เมื่อวานนี่ ฝนก็ตกเพราะฝน
นี่
อยู่กับยาย
กินข้าวกับยาย
บ้านอยู่บ่ไกลกันกับทางด้านเงาะน้อย บ้านพระเอกโอ พลาญชัย พี่น้อง อยู่บ้านป่าสัง ตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ซั่นตั๊ว
อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ ผู้เก่าบ่ไป ผู้ใหม่ก็บ่ได้มา บ่มีดราม่า บ่ได้มีปัญหาอิหยังกับวงทั้งสิ้น
ไม่มี
ทางด้านของพระเอกโอ พลาญชัย เพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหว แต่ว่านี่ล่ะยุติบทบาทเพื่อจังใดล่ะ หาประสบการณ์ใหม่ๆ แยกย้ายกันไปเติบโตว่าซั่นเถาะ นี่ล่ะ อันนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของพระเอกรถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ พลาญชัย เพชรบ้านแพง พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ว่าจังใดอีกบ่
ก็รอติดตามผลงานของเพิ่นได้พี่น้อง กะทางบ่ว่าสิเป็นทางแอปต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกมาเคลื่อนไหวเอง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับพระเอกโอ พลาญชัยคือเก่าเหมือนเดิม ต่อไปนี้อาจสิบ่ได้ใช้โอ พลาญชัย เพชรบ้านแพง อาจสิเป็นโอ พลาญชัยหยังก็ตามแต่ ก็ยังเป็นโอ พลาญชัยคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอให้พระเอกโอ พลาญชัย สมตามความมุ่งมาดปรารถนา บ่ว่าสิเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังๆ ปังๆ บนเส้นทางที่คาดหวัง สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ